นี่คือหลวงพ่อพระชีจำลองที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นการสร้างขึ้นใน ครั้งก่อนที่ถือว่าองค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์พระองค์หนึ่งเหมือนกันนะคะ จากมีการเล่าขานนะคะเมื่อสร้างเสร็จแล้วได้นำมาสักการะบูชาในวิหารแห่งนี้หลังจากนั้นนะคะก็จะถูกอัญเชิญไปอยู่ภายนอกแต่ปรากฏเป็นเหตุอัศจรรย์ว่า นะคะปรากฏเป็นเหตุอัศจรรย์ว่าไม่สามารถที่จะยกออกไปด้านนอกได้นะคะ จึง เข้าใจในเรื่องของพุทธปาฏิหาริย์ของ พระพุทธรูปพระองค์นี้นะคะจึงเลยได้ตั้งนะคะมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งถือว่าเป็นพระปฏิมากรที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แต่ด้วยกฤษดานุภาพขององค์หลวงพ่อพระชีนะคะนี่ก็คือองค์เดิมนะคะ จึง ทำให้ทราบนะคะนี่คือเป็นพุทธบารมีปาฏิหาริย์นะคะของหลวงพ่อพระชีซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้สักการะบูชามากมายเหลือเกินนะคะ